ต่อกันที่ข้อที่ 3 เลยนะคะ การแก้อสมการก็จะมีรูปแบบเปลี่ยนไปจากข้อที่ 1 แล้วก็ข้อที่ 2 ซึ่งข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 เนี่ยไม่มีตัวส่วนนะคะซึ่งก็จะทำได้ง่าย ทีนี้ถ้าในข้อที่ 3 มีตัวส่วนวิธีการจะทำยังไง เราง่ายๆเลยคือกำจัดตัวส่วนทิ้งไป เวลาที่เราจะกำจัดตัวส่วนทิ้งไปก็คืออะไรคะ หาคอรนอของตัวส่วนอ่ะครูก็จะเขียนว่า หา เอางี้ดีกว่าคอรนอ ของ ตัวส่วนก็คือของ 5 3 และก็ 6 นะคะเอ๊ะทำไมเขียน บอก 3 แล้วเขียน 6 3 แล้วก็ 6 คืออะไร เราก็มาทดการหาคอรนอของ 3 6 เดี๋ยวครูทบทวนให้นิดนึง เพราะว่าน้องม.4 เนี่ยเพิ่งจะขึ้นมาจากม.3 ก็อาจจะยังไม่เข้าใจในจุดนี้นะคะ 5 3 6 นักเรียนครูเอา 3 หารก่อน หาร 5 ไม่ได้ก็ชักลงมาเป็น 1 เป็น 2 ทีนี้ไอ้3ตัวนี้ไม่มีใครที่จะหารเขา ได้ลงตัวพร้อมกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะคอรนอก็คือเอามาคูณกันได้เลย 5 2 เป็น 10 คูณ 1 ได้ 10 คูณ 3 เป็น 30 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คอรนอเป็น 10 นะคะ จากนั้นเมื่อนักเรียนได้คอรนอเป็น 30 เรียบร้อยแล้วเนี่ย ในแต่ละเทอมคำว่าแต่ละเทอมของครูคือนี้นะใช้ง่ายๆว่าก้อนนี้ ก้อนนี้ แล้วก็ก้อนนี้เนี่ย นักเรียนใช้ 30 เนี่ยคูณตลอดทุกเทอมหรือทุกก้อน เพราะนั้นเราก็จะได้ค่าแรกของเรานะคะใช้คนละสีคูณแล้วกัน ใช้สีเขียวเป็น 30 แล้วกันที่เป็นคอรนอนะคะ ก็จะได้ 2x ลบ 1 เนี่ยหารด้วย 5 แล้วก็ลบ 30 นะคะ คูณก้อนนี้ก็จะเป็น 2 ส่วน 3 แล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ นักเรียนเอา 30 คูณไปอีกทีนึง เราก็จะได้ x ลบ 8 เนี่ยส่วนด้วย 6 นะคะ ลักษณะที่ได้แบบนี้นักเรียนก็ใช้วิธีการตัด ตัวส่วนกับตัวที่เป็น 30 ทิ้งไปนะคะ 5 ก็จะเป็น 6 ใช่ไหม 3 ตัวนี้ก็จะเป็น 10 แล้วตัวนี้ก็จะเป็น 6 5 30 จากนั้นเขาก็จะมองอยู่ในรูปเหมือนข้างบนที่นักเรียนเจอโจทย์มาแล้วก็คือได้เป็น 6 คูณกับ 2x ลบ 1 นะคะ แล้วก็ 10 คูณกับ 2 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 5 คูณ x ลบ 8 แล้วทำไงต่อ ก็แจกเข้าสิคะ แจกเข้าทุกเทอมนะ แต่ว่าไอ้เทอมที่2เนี่ยอย่าลืมว่าเขาติดลบนะคะ แจกเข้าทุกเทอมก็จะทำให้เราได้ 6 2 12x ลบ 6 นะคะ ลบ 20 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 5x ลบ 40 ก็จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้พอทางด้านซ้ายมือเนี่ยมี 12 กับ ลบ26โทษที 12x นะคะ แล้วก็ลบ26น้อยกว่าหรือเท่ากับ 5x ลบ40เนี่ย ก็ยังคงใช้หลักการเหมือนเดิมที่ครูเคยถามนักเรียนก่อนข้อก่อนหน้าว่าระหว่างไอ้เจ้า 12x กับ 5x ใครเยอะกว่ากันคนที่เยอะกว่าก็คือ 12 เมื่อนั้นย้าย 5x เนี่ยไปหา 12 ซึ่ง 5x ไม่มีเครื่องหมายให้นักเรียนมองว่าเป็นเครื่องหมายบวกย้ายไปก็จะเป็นลบนะคะได้ 12x ลบกับ 5x ส่วนด้านขวามือไอ้ที่ยังไม่ได้ย้ายเลยคือลบ40เอาเครื่องหมายมาด้วยนะจากลบ26ซ้ายย้ายไปก็จะกลายเป็นบวกเพราะนั้นเราก็จะได้ลบ40แล้วก็บวกด้วย26นะคะ12ลบ 5x ก็จะเป็น 7x พอฝั่งนี้นะคะ40ลบ40บวกกับ26ก็จะได้ติดลบใช่ไหม เอาตัวนี้มาตั้งถ้าใครไม่คล่องครูก็ลบเลขไม่คล่องเหมือนกันอ่ะตัวนี้26เหลือ4นะคะตรงนี้เหลือ3ลบ1ได้14นะแต่ว่า14ก็ติดลบไปนะคะนั้น7เนี่ยเขาทำอะไรอยู่กับ x เขาคูณอยู่ย้ายไปก็ไปหารอย่าลืมว่าย้ายได้เพราะว่า7มีเครื่องหมายเป็นบวกไม่ทำให้อสมการกลับด้านนะคะก็จะได้ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ14หาร7ซึ่งมองแล้วก็จะได้ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ2เห็นไหมไม่ได้ยากเลย อ่ะต่อมาทีนี้ก็เพื่อให้นักเรียนคล่องครูก็จะต้องให้นักเรียนเนี่ยสร้างเส้นจำนวนขึ้นมาตัวเลขมีตัวเดียวก็คือลบ2นะคะเราก็วางลบ2ไว้ตรงนี้ ทีนี้พอช่วง ของอสมการเนี่ยเขาเป็นช่วงปิดเนื่องจากว่าเครื่องหมาย ของอสมการมีเครื่องหมาย เท่ากับนะคะก็ใส่ช่วงปิดเท่ากับไปทางซ้ายเพราะเป็นเครื่องหมายน้อยกว่านักเรียนก็มาทาง นี้นะคะเพราะฉะนั้นก็จะสังเกตเห็นว่าอ๋อเครื่องหมายปิดก็เป็นอย่างนี้เนาะตัวเลขคือลบ2เนาะแล้วไปทางซ้ายก็คือลบ infinity เปิดเราก็จะได้เซตคำตอบหรือช่วงคำตอบเป็นอย่างนี้นะคะก็สรุปเลย เซต คำตอบ คือ เปิดลบ infinity ถึงลบ2เป็นช่วงปิดนะคะนี่ก็คือคำตอบของข้อที่3นะคะ